จดหมายเหตุกรุงศรี หากถามว่าแบบเรียนภาษาไทยเล่มไหนที่เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายมากที่สุด คงหนีไม่พ้น มานะมานี ปิติชูใจ ที่หลายคนคงมีความทรงจำดีๆ กับตัวละครเหล่านี้ มานะมานีปิติชูใจนี่เองนะครับ เป็นชุดแบบเรียนภาษาไทยระดับประถมศึกษาทั้งหมด 12 เล่ม ซึ่งเขียนขึ้นโดยอาจารย์รัชนีศรีไพวัน และมีภาพประกอบสวยงาม โดยคุณเตรียมชาชุมพร หนังสือชุดนี้ถูกใช้ในหลักสูตรการเรียนการสอนของไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2521 จนถึงปีพุทธศักราช 2537 เลยทีเดียว เด็กนักเรียนตั้งแต่ชั้นป.1 จะได้รู้จักกับทุกตัวละครน่ารักน่ารักเหล่านี้ พร้อมทั้งได้ความรู้ทางภาษาครบถ้วน ทั้งฟัง พูด อ่าน เขียน เติบโตและผูกพันไปจนถึงป.6 เลยครับ หากแบบเรียนที่ดีต้องทำให้เด็กๆอ่านแล้วสนุกติดใจ จนอยากเรียนภาษาไทยแล้วล่ะก็ ต้องบอกเลยว่า มานะ มานีปิติชูใจทำหน้าที่นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย